ก็อย่างผมเรียนมาก็จะรู้อยู่แล้วว่าถ้าสมมติฟิลเลอร์อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่ใช่หมอที่เป็น dermatologist เองเนี่ยครับผมหรือว่าถ้าไม่ได้รับการ train ที่ดีอย่างเงี้ยครับผมก็จะไม่กล้าฉีดด้วยหมอลิ้งเองเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญฝีมือดีฉีดไม่เจ็บด้วยฉีดแล้วแบบเห็นผลผมตรีนะครับปัจจุบันผมทำงานอยู่บริษัทยาครับผมเป็น Product Manager ครับ ที่ประทับใจน่าจะเป็นในส่วนของฟิลเลอร์ก็เห็นผลตั้งแต่วันสองวันแรกเลยที่แบบหลังทำเนี่ยครับคนที่บริษัทหรือคนรอบตัวก็จะทักว่าเออไปทำอะไรมาแบบดูเด็กขึ้นก็คนรอบข้างก็แบบว่ามีแต่ชมรู้สึกว่าเสียเงินคุ้มครับ ที่เลือกมาทำที่เนี่ยครับหลักๆก็คืออย่างผมเป็นเภสัชอยู่แล้วเนี่ยก็จะเลือกในส่วนของคลินิกที่มีคุณภาพเนี่ยครับก็เลยมีความมั่นใจที่จะมา ก็ต่างแน่นอนครับผมหนึ่งก็เรื่องความรู้เรื่องประสบการณ์ต่างๆจริงๆอย่างที่ทำหัตถการของผมเป็นฟิลเลอร์ด้วยถ้าแบบไม่ใช่หมอผิวหนังเลยก็อาจจะไม่ได้แนะนำเพราะว่ามันเกิด complication ได้ง่ายแบบฉีดเข้าตาอาจจะแบบมี complication ตาบอดได้ครับไม่ใช่หมอที่เป็นหมอผิวหนังที่ train จริงๆแล้วก็อาจจะต้องเลือกคลินิกที่แบบว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่เป็นของแท้เครื่องใหม่ไหนๆเราเสียเงินแล้วเนี่ยแล้วก็มีความปลอดภัยด้วย ในส่วนของหมอผิวหนังที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ฝีมือดีใช้ในส่วนของ product ที่เป็นของแท้ที่มีคุณภาพแล้วก็มีเครื่องใหม่ๆมาเสนอ Atier ก็ดูแลลูกค้าดีครับผมแล้วก็มีการ follow up ดีแล้วหมอก็ใจดีผมก็ไม่ได้ทำฟรีนะครับแต่ก็มาบอกให้ว่าของเขาดีจริงๆ